สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำเมนูที่เป็นที่นิยมในแคนาดานะคะ เนื่องจากว่าวันที่เราบันทึกวิดีโออยู่นี้เป็นวันชาติแคนาดาค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เราก็เลยจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่า Poutine ค่ะ Poutine original มาจากทางคิวเบกของแคนาดานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างสำหรับการทำ Poutine นะคะ อันดับแรกเลยก็คือ fries ค่ะ วันนี้จะใช้เป็นแบบแช่แข็งนะคะ ส่วนอันนี้เป็น cheese curd ค่ะ ก็จะมาเป็นแบบชิ้นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆหา cheese curd ที่ไทยไม่ได้ สามารถใช้มอสซาเรลล่าชีสได้นะคะ ก็คือจะใกล้เคียงกับตัว cheese curd ที่สุดแล้ว ส่วนอันนี้เป็น gravy ผงนะคะ แบบซอง ก็คือจะสะดวกง่ายรวดเร็วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆหาแบบซองที่ไทยไม่ได้ สามารถเอาเนยผัดกับแป้งสาลีอเนกประสงค์เติมน้ำสต๊อกไก่ผสมน้ำสต๊อกเนื้อนะคะ แล้วก็เติมด้วยแป้งข้าวโพด ก็จะได้ออกมาเป็นน้ำ gravy ไว้สำหรับราด Poutine กันค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เรามาทอด fries กันนะคะ โดยวันนี้จะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็เท fries ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าทอดนะคะ เราจะใช้เมนู auto สำหรับการทอด fries นะคะ แล้วก็กด start ได้เลยค่ะ อุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ ใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ ช่วงที่เรารอทอด fries อยู่นะคะ เราก็มาทำน้ำ gravy กันค่ะ อันดับแรกก็เติม gravy แบบซองไปนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เปิดไฟปานกลางนะคะ ก็รอให้น้ำเดือดค่ะ ตอนนี้น้ำ gravy เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อไปอีกหนึ่งนาทีค่ะ จะสังเกตได้ว่าเริ่มมีความข้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำ gravy สำหรับ Poutine นะคะ ง่ายและสะดวกมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าใช้แบบซอง ตอนนี้เราก็จะอุ่นทิ้งไว้นะคะ รอให้ fries สุกเรียบร้อย แล้วก็จะเอาไปราดลงค่ะ fries เสร็จแล้วค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันค่ะ วิธีการทำ Poutine นะคะ ขั้นแรกเราก็จะเอา fries วางลงไปค่ะ ตามด้วย cheese curd นะคะ แล้วเราก็จะราดด้วยน้ำ gravy ที่ทำเตรียมเอาไว้ร้อนๆนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Poutine น่าทานไหมคะ เดี๋ยวลองมาชิมกันค่ะ ถึงเวลาชิม Poutine แล้วค่ะ ลองชิม ฟรายส์กับน้ำ gravy กันนะคะ ตัวของ fries ทอดออกมาได้กำลังดีเลยนะคะ ส่วนน้ำ gravy ก็รสชาติกลมกล่อมค่ะ ไม่เค็มนะคะ เรามาชิมพร้อมกับ cheese curd กันค่ะ ตัว cheese curd นะคะ ก็จะมีความเค็มๆมันๆแบบชีสนะคะ กินรวมกับ fries แล้วก็น้ำ gravy อร่อยมากเลยค่ะ ลองชิมคำหนึ่งนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเมนูนี้ถึงเป็นที่นิยมที่แคนาดานะคะ เพราะว่าอร่อยจริงๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆทำเองสามารถเพิ่มท็อปปิ้งได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮอทดอกหรือว่าเบคอนทอดกรอบนะคะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสลองทำดูนะคะ เพราะใช้วัตถุดิบน้อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่สามารถหา cheese curd ได้ก็ใช้มอสซาเรลล่าชีสทดแทนกันได้นะคะ ตัวน้ำ gravy ก็สามารถทำเองได้ไม่ยากค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ Happy Canada Day ค่ะ